สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง น้อง แทนคือเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้มาแต่งานศพพ่อบ่าวดาวเนาะ ก็แขกคนก็บ่ได้หลายเด้พี่น้อง ประมาณ 20 ปลายนี่แหละพี่น้อง แขกคนก็บ่ได้หลาย มาฮอดพี้ก็เดิกเติบเด้ เพราะว่าเฮาก็นั่งรถเนาะ นั่งรถเฒ่าแก่เพิ่นพาไป นั่งรถก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามมื้อแลงนั้น ยามมื้อแลงนั้นรถบ่ค่อยนะติดปานใดเนาะ แต่ว่าก็เพราะว่าอยู่ในโคราชนะ เขาเฮ็ดถนนใหม่พี่น้อง ก็อยากติดแหน่เด้ เพื่อไปฮอดเมื่อคืนนี้พอดีพระสวดพอดีพี่น้อง กำลังพระสวดพอดี เมื่อคืนนี้พอดีเข้าไปพอดีเลย เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ก็แขกคนก็บ่หลายเด้ ปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ย่าเพิ่นเอามาให้แต่มื้อวานแหละพี่น้อง แต่มื้อคืนนี่ เพราะว่าไปแล้วก็ทางแว่แล้วเพิ่นให้ไปแว่เอาพี่น้อง สิแกงพี่น้อง หรือว่าแนวใดเด้อ ก็เดี๋ยวเฮายังสิถามเฒ่าแก่เฮาก่อนพี่น้อง ว่าเฒ่าแก่เฮาสิพาไปอีกบ่หั้นนะ เฮาก็ต้องถามเฒ่าแก่ก่อนพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่ ถามเฒ่าแก่ก่อนว่าเพิ่นสิพาไปหรือเพิ่นบ่พาไปเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไถ่ถามเพิ่นก่อน หรือว่าแนวใด คันว่าเพิ่นพาไป เฮาก็สิได้จักต้มไว้ หรือว่ามัน หรือบ่ได้จักต้มไว้เด้อพี่น้องเนาะ เฮาก็หม่องใดนี่ก็โทรหาย่าพี่น้อง ย่าเพิ่นกลับบ้านพี่น้อง น้องสาวของเฒ่าแม่ ก็คุยกันเฮิงเติบเลย นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวถ้าถามเพิ่น ถ้าถามเพิ่น คันว่าเพิ่นว่าพาไป คันว่าพาไป เฮาก็สิหาอาบน้ำอาบใน แม่น้องแทนละหาหมวก เฮ็ดงานละใส่หมวกเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่บ่ได้ใส่ฮอดหมวก หาหมวก หลายเติบเลยพี่น้อง หน่อไม้กะได้หลายเติบ หากแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิได้ทันบ่เท่านั้นแหละ ทันบ่ คันบ่ทันก็ยัดเข้าตู้เย็นไว้ มามื้อแลง มามื้อแลงก็สิเฮ็ดงานแล้ว แล้วก็สิมาแกงต้มพี่น้อง หรือว่าแนวใดเนาะ เดี๋ยวถ้าถามเฒ่าแก่เฮาก่อน ก็ผู้ลางคนก็แชทเข้ามาถามเด้ ว่าอัดเสียงเข้ามาถามเฮานะพี่น้อง ว่าแม่น้องแทน ทำไมพ่อบ่าวดาวถึงเสียชีวิตเนาะ ผู้ลางคนก็บ่ฮู้ หรือว่าแนวใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็ คือว่าเลยเนาะ หรือว่าผู้เขามารับชมใหม่ หรือว่าแนวใดเนาะ กะเฮากะเพิ่นนั่นเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้องเอ้ย เป็นโรคซึมเศร้า เพิ่นก็เลยคิดสั้นผูกคอตายพี่น้อง นั่นแหละเนาะ กะนั่นแหละเหตุการณ์ หรือว่าเขาแชทเข้ามาถามเฮาเนาะ หรือว่าแนวใด เฮากะไปเมื่อคืนนี่กะเพิ่นกะอันนั้นอยู่เด้ เหงาๆ เพราะว่าบ่ค่อยมีไผเนาะ นอกจากมีอยู่ญาติแท้ๆ นะ คือไผ น้องมอส แล้วกะเอื้อย แล้วกะพี่อ้าย แล้วกะอันนั้นคนบ้านเดียวกันเด้ คนบ้านเดียวกัน คนบ้านบ่าวดาวนั่นแหละพี่น้อง คนบ้านเดียวกันนั่นแหละ อันบ้านนาโมงนั่นแหละพี่น้อง บ้านนาโมง บ้านน้อยนี่ บ้านน้อยนาโมงนี่แหละ แล้วกะย่าเนาะ ผู้ลางคนเขาก็ถามว่าเป็นหยังแม่ Nong Tan คือเอิ้นย่าพี่น้อง ย่าก็เพราะว่าหยัง ย่าก็คือบ้านนาโมงน่ะ แบบเอื้อยน้องทางพ่อ Nong Tan น่ะเอิ้นย่าเบิดพี่น้อง แต่ว่าก็ถามว่าเอื้อยน้องบ่ ก็เอื้อยน้องนั่นแหละเนาะ ผู้ลางคนเขาก็แชทเข้ามาถาม แม่ Nong Tan ทำไมเรียกย่า ย่า ย่าจังเลย ว่าเป็นอะไรกับพ่อบ่าวดาว ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละพี่น้อง กับพี่น้องกับลูกพี่ลูกน้องหรือแนวใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ก็ลูกบ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านเดียวกันเนาะ เฮ็ดแนวใดมันถิ่มกันบ่ได้ เขาอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ อยู่ไกลเขาก็มา แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เขาก็มาพระมาพังมานะนำกัน เฮ็ดแนวใดมันก็จำเป็น มันก็เฮ็ดได้ มันก็เฮ็ดเนาะ เฮาก็บอกบ่ถืก คือเฮานี่ก็เป็นญาตินี่ ญาติทั้งพ่อแน่ ญาติทั้งพ่อ Nong Tan แน่ คือเฮานี่เนาะ คือสิว่าแนวใด เฮาก็ คันเฮาเอิ้นแท้ๆ ก็เฮาเอิ้นพ่อแม่ลุงดาว เฮาเอิ้นลุงกับป้าพี่น้องเนาะ เฮาเอิ้นลุงดาว เฮาเอิ้นอ้ายเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ บาดนี้เฮามาได้กับพ่อ Nong Tan เฮามาได้กับพ่อ Nong Tan เฮาเลยเอิ้นย่า บาดนี้เอิ้นย่ากับปู่ มาเอิ้นลุงดาวก็เอิ้นลุงพี่น้องเอ้ย ก็คือแนวนี้แหละพี่น้อง คันเอิ้นนามพ่อก็เอิ้นอ้าย ลูกป้าเนาะ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นนามป้า คันเฮาเอิ้นทางเฮา เฮาก็เอิ้นอ้ายก็ได้หั้นนะ แต่ว่ามันเคยเอิ้นลุงแล้วก็เอิ้นลุงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดซะ ก็คือว่านี่แหละพี่น้อง เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง จักสิว่าแนวใดเนาะ นั่งปอกหน่อไม้พี่น้อง งานก็ถามว่าแล้วแล้วบ่ ยังพี่น้อง ยังล้างถังนมไปเกลือแพะอยู่ งานก็คันว่าเพิ่นพาไป เฮาก็สิฟ้าวเฮ็ดงาน ฟ้าวเนาะ เฮาก็ฟ้าวเฮ็ด แล้วก็ ฟ้าวไป เมื่อคืนนี่ก็ถามลุงดาวนะกับเขาเอื้อนะ สิได้มาบ่ พ่อ น้อง แทนเพิ่นก็ตอบว่าบ่ฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่ได้มา เพราะว่างานก็ เฮาก็เกรงใจเขาแหละ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ไปเฮาก็บ่ได้เติมน้ำมันให้เขาเนาะ แม่นดอกเขาเป็นเถ้าแก่เฮาก็ แต่ก็ต้องสิถามเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปบ่ คันว่าเพิ่นสิพาไปก็สิได้โทรบอกทางนั้นหั้นนะพี่น้อง คันว่าเพิ่นพาไปหรือบ่พาไปก็สิได้โทรบอก แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวทางนั้นเพิ่นสิรอ บ่าวดาวสิรอ เมื่อคืนนี่ก็ถาม โทรพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็โทรจนฮอดวัด บ่พอ 10 นาทีโทร เจ้ามาถืกอยู่บ่ เพิ่นว่า เจ้ามาถืกอยู่บ่ ไปถืกอยู่ ใกล้สิฮอดแล้วแหละ แล้วก็วาง แล้วก็โทรอีก ใกล้สิฮอดแล้วบ่ โทรหาเฮานะ ใกล้สิฮอดแล้วบ่ ฮอดไสแล้ว ฮอดตลาดนัด เมื่อคืนนี่ก็ได้เนาะ ตลาด ใกล้สิฮอดแล้ว <laughs> บ่แล้วฮอดตลาดปากซ่องพี่น้อง บ่แล้วก็เข้าไปไกลเติบ โทรหาเฮาสองเทื่อสามเทื่อก่อนสิฮอดวัดกะ บ่าวดาวบ่โทรแล้วกะย่าก็โทร แม่บักหำจะฮอดไสแล้วว่าซะ นั่นแหละพี่น้อง ความห่วงใยเนาะ ความอันนั้นพี่น้องเอ้ย ความ จักสิว่าแนวใดเฮากะ เมื่อยเฮาเลย มื้อนี้ก็อากาศร้อนแต่เช้าแต่เช้า มีทั้งผักขี้เหล็ก มีทั้งหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย มีหลายอย่าง นี่ก็ถ้าพ่อ น้อง แทนนะ พ่อ น้อง แทนสิว่าแนวใดเนาะ เฮาก็ คันว่าเพิ่นบ่พาไปก็สิได้บอกพ่อดาวพี่น้อง กองบักใหญ่เลย กาบเปลือกมันนะ น้อง แทนก็บ่สบายก็ดีขึ้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินขนมก่อน
ดีขึ้นแน่แล้ว กินยา
เพื่อนหนูกินขนม
เพราะว่าตากแดดหลาย
กินไม่แหละ ช็อกโกแลต แซ่บ แซ่บ
ป้า พี่น้อง นั่งปอกหน่อไม้ เฮาก็สิได้อันนั้นแหละพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่ออีกแหละ บ่ทันได้แล้วงานพี่น้อง ยังอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานก่อน ยังอยู่บ่หลายปานใด อันนี้ก็ได้ นี่ตัวปอกแล้ว หน่อ มีหน่อหนึ่ง <coughs> บ่เว้าหยังหลายนะพี่น้อง มื้อนี้ปอกอะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ อยากเข้ารับชมช่อง น้อง แทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทนแหน่เด้อจ้าป้าลุง ขอขอบคุณล่วงหน้า FC ทุกๆ ท่าน ได้ทั้งขนม โอ้ พากันกิน เอากิน นั่นแหละพี่น้อง เฮาก็สิได้ไปทำงานต่อเนาะ เฮ้ย พี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทนแหน่เด้อ ขอขอบคุณล่วงหน้า FC ที่เข้ามารับชม ทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ